กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นห้องจูเนียร์จูเนียร์ก็ มีงบมาสามร้อยนะก็ไป ศูนย์จุดหก ปั๊บ ศูนย์จุดหก ครับไป ก็ จัดตัวใหญ่กันเลย จะแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ จะแตกให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ขอแช่ก่อนนะครับมีตัวเดียวให้ยิงอะไม่ใช่หรอก <laughs> เออ มีตัวเดียวให้ยิงนะก็ยิงไปก่อนนะ อ่าเอเลี่ยนมั่งละ นะฮะ แตกสิเออเออนั่นแหละ ก็เท่านั้นแหละเออ จะมามามาเออรัวๆไป หมูมาเออ อือหือสวยงามละ อ้าว อ้าว ทำไมต้องเจอพาเรตอีกแล้วไม่ใช่นี่หว่าเปลี่ยน map เปลี่ยน map เปลี่ยน map ก็ได้เล่นต่อยาวๆดีครับอย่างนี้ ไปครับ อ่า ทำไมมันยิงกันแบบ แตกง่ายจังเนาะ เออเสือดำมาเสือดำมา ดูเขายิงแล้วแตกง่ายง่าย ขอลองมั่งสิขอลองมั่งสิ ขอลองมั่งสิเออเอเลี่ยนว่าไงเอเลี่ยน เอเลี่ยนโอ้โหไม่แตก ไข่ก็ได้ปะ โหตัวใหญ่มาแล้วอะ ตัวใหญ่มาแล้วยิงตัวใหญ่ก็ได้ ว่าไง ว่าไงฮะว่าไงฮะ ได้ไหมเรียบร้อยครับเขาได้ไปนะไม่ใช่ของเรา ยิงต่อครับยิงต่อครับแชร์เออได้ไหมเนี่ยของใครเนี่ยของผมมะของผมอันนี้ของผม ตอนนี้ของผมอะ ได้หกสิบเองหกสิบเองอ่ะโอ้โหอะไรวะอะไรวะ อะไรวะ ไข่โบ้ของใครวะน่ะของใครวะน่ะ โหเอเลี่ยนไม่แตกหุ่นยนต์มา เออหุ่นยนต์มาไหลหน่อยไหลหน่อย ไม่ไหลแล้วไข่มา ไข่ว่าไง ว่าไง จะแตกไหมเนี่ยจะแตกไหม เรียบร้อยเรียบร้อย ยังไม่แตกก็เรียบร้อย สิหมดดาก สิหมดดากด้วยเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ้โห ดีแล้วได้ไข่มา ต่อชีวิตหน่อย ต่อลมหายใจอะ <laughs> อ๋อฮะพวกกวาดล้างมาอีกแล้วไม่เปลี่ยนแบบเหรอ มามาก็ยิงอะฮะมาก็ยิงอะฮะ มาก็ยิงอะฮะ มาก็ยิงอะฮะ ไข่ก่อนดีกว่ามั้ง อ้าว แล้วตัวใหญ่แม่งแตก เสย
ปล่อยฉันนะ
ยิงว่ะยิงว่ะ ต้องได้อยู่วะต้องได้อยู่วะขอแช่เลย เขาแช่แช่ ยิงแช่เหมือนแช่แป้งอ่ะเออ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอ้ย กินหมดตัวแล้ว แตกหน่อย แตกหน่อย โอ้โห เกินเกินเบอร์มากเกินเบอร์มาก เฮ้ยมันจะไม่แตกจริงเหรอ จะไม่แตกจริงดิ หมดแล้วนะ เอาได้ได้ได้ดิได้ดิโอ้โหดอกนี้ อือ คุ้มไม่คุ้มดูตัวเลขครับ จะหล่ำหล่ำมาโอเคครับงั้นวันนี้ผมก็ขอพอแค่นี้ก่อนเลยแล้วกันครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ